เอาความเคยชินเดิมๆหรือเอาสิ่งที่คุณเคยเห็นจากนักการเมืองน้ำเน่า เอามาเรียกร้องให้ผมต้องไปทำตามแบบนั้น มันก็คุณก็เห็นนี่ มีสสมากมายที่ลงพื้นที่แล้วยังไงประเทศมันดีขึ้นไหม มันเจริญขึ้นไหมครับพี่น้อง ก็ยังน้ำเน่าเหมือนเดิม แต่ว่าโอเคครับเพื่อพิสูจน์ ว่าสิ่งที่พวกคุณคิดมันผิด ผมก็ยอมทำในสิ่งที่คุณเรียกร้อง แล้วเป็นไงครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ ก็เหมือนเดิมไง ผมถึงบอกอย่างนี้เชื่อหรือยังว่าไอ้วิธีการที่คุณจะพยายามจะเอาผมกับหัวหน้าไปลงไปเดินตามถนนไม่เกิดประโยชน์เลย แถมยังทำร้ายพรรคอีกต่างหาก มีคนเดียวที่ได้ประโยชน์คือคนที่เจ้าของพื้นที่ที่ผมไปลง แต่มีอีกหลายร้อยเขต ที่เขาเสียผลประโยชน์ครับ ไอ้เรื่องบางเรื่องเนี่ย อธิบายเขาไม่ฟังเขาไม่เชื่อ แต่พอได้พิสูจน์ได้เห็นอันนี้ก็เถียงไม่ออกทุกคนก็ยอมหมดแล้วครับตอนนี้ลูกพรรค บางคนเป็นคนโทรมาขอแคนเซิลเองซะอีกต่างหาก เพราะการเอาผมไปทรมานไปเดินตากกรรมลำบากอดหลับอดนอนต้องตื่นในตีสี่ทุกวันกลับถึงบ้านเที่ยงคืนตื่นตีสี่ 3-4 วันครับ ผมเริ่มเครื่องยนต์พังครับ แต่ให้ผมได้นอนอย่างสดชื่นไหมครับ มันมีพลัง หัวหน้าพรรคก็เหมือนกันวันนี้สิ่งที่หัวหน้าพรรคจะต้องทำครับคือการหาเสียงให้กับลูกพรรคทั้งประเทศไม่ใช่ไปลงหาเสียงกับเขตใดเขตหนึ่ง การลงพื้นที่ ก็จะต้องลงไปในเชิงสัญลักษณ์ ลงไปทำกิจกรรมแบบสั้นๆนะเพื่อ สร้าง สัญลักษณ์บางอย่าง หรือแสดงกิจกรรมบางอย่าง แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องลงไปทุกพื้นที่มันเป็นไปไม่ได้ เวลามีอยู่แค่30วันแต่มีเขต400เขต มันจะเป็นไปได้ไงที่จะเรียกร้องให้ลงพื้นที่ต่างคนต่างเรียกร้องผมจึงจะเห็นความเห็นแก่ตัวของลูกพรรค ที่หลายคนที่แสดงความเห็นแก่ตัวให้ผมเห็นชัดเจนเลยว่า คนพวกนี้ไม่เหมาะเลยครับที่จะส่งเข้าสภา หน้าที่การลงพื้นที่มันเป็นหน้าที่ของสสเขต ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต ใช่ไหมครับ ส่วนบัญชีรายชื่อเนี่ย ก็จะคัดเลือกคนที่มีความรู้ เพื่อที่จะเข้าไปทำงานออกกฎหมายที่เป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่ ส่วนสสเขตก็จะทำหน้าที่รับเรื่องราวของประชาชนในเขตที่ดูแลอยู่ เขาแบ่งงานกันไว้เรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าหลายๆคนไม่คิด ก็ไปเห็นพรรคนู้นก็ทำก็อยากจะทำแบบเขา เห็นเขาขึ้นป้ายก็อยากจะขึ้นป้ายแบบเขา ทั้งที่ตังเราก็ไม่มี ฉะนั้นถ้าคุณไปสู้ในเกมเดียวกับคนอื่นในขณะที่คุณเองอ่อนแอกว่าเขาเนี่ย คุณตัวเล็กกว่าเขาแต่คุณไปเล่นเกมมวยปั้มกับเขาคุณก็แพ้ ใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าเกิดคุณตัวเล็กกว่าเขา เขาตัวใหญ่แบบนักมวยปล้ำ เขาจะเล่นเกมมวยปล้ำเราไม่เล่น เราชวนเขาเล่นเกมวิ่งแข่ง หรือว่ายน้ำก็ได้ปีนต้นไม้ก็ได้ มีต้องอีกหลายวิธีที่เราจะสามารถชนะเขาแต่ไม่ใช่ในเกมของเขา ผมบอกไปแล้วว่าวันนี้ พรรคไม่มีเงินสนับสนุนในเรื่องป้าย ก็ยังมีบางคนแหกปากเรียกร้องขอเงินทำป้าย คุณว่าคนแบบนี้ควรจะส่งเข้าสภาป่ะ บอกไปแล้วถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องทำ ถ้าใครมีก็ทำก็ไม่ว่ากัน นะแต่ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องรีบทำนะใจเย็นๆนะ รอดูก่อน ว่าเรามีกระแสหรือยัง ถ้าเราไม่มีกระแส นะครับ เราก็ไม่ต้องทำ เพราะว่าไม่มีกระแสมันก็บอกแล้วว่าเราแพ้ แต่ถ้ากระแสมันมา ก็แสดงว่าประชาชน อยากได้เราแล้วเราก็เริ่มขึ้น ใช่ไหมมันไม่ได้สายหรอกครับบางครั้งนี่ครับมันจะทำอะไรมันต้องดูจังหวะเวลา ไม่ใช่เห็นเขาทำก็เอาตามเขาเลย เราเหมือนไข่ ฉะนั้นเราต้องระวัง จุดเปราะบาง นั่นคือเปลือกของเราครับ เราจะเล่นเกมชนไม่ได้ เราจะต้องเลี่ยงการปะทะ โดยเฉพาะสสเขตเราเนี่ย เราเป็นสสหน้าใหม่ประสบการณ์น้อยเนี่ย ถ้าเราไปเล่นเกมเดียวกับนักการเมืองเดิมที่เคี่ยวลากดินเนี่ยสู้เขาไม่ได้ แต่ไข่นะไข่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะ ฉะนั้นเกมชนเราสู้ไม่ได้แต่เรื่องคุณประโยชน์นี่ผมว่าไข่เนี่ย มันเหนือกว่าหินนะ ผมเป็นนักการตลาดผมเป็นนักยุทธศาสตร์ ผมจึงไม่สู้ในเกมที่ผมแพ้ไงครับ วันนี้พรรคเราเติบโตมาจากโลกโซเชียล เราต้องใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ ไอ้จุดอ่อนของเรานะคือการเรื่องของการลงพื้นที่การขึ้นป้ายเพราะกำลังเราน้อยกว่า เงินเราน้อยกว่า ถ้าเราไปเล่นเกมนั้นเราแพ้ ทีมงานเราก็น้อยกว่า เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่า ขอให้ฟัง ฝ่ายยุทธศาสตร์ ผมเป็นหัวหน้าทีมยุทธศาสตร์ของพรรคผมรู้ปัญหาของพรรคดีว่าปัญหาเราจุดอ่อนอยู่ตรงไหน อะไรคือจุดแข็ง แล้วถ้าคุณไม่ฟังหัวหน้าทีมยุทธศาสตร์แล้วคุณจะฟังใครครับ ยุทธศาสตร์ของพรรคเราเนี่ยปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเห็นไหมครับ เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนแล้วปรับแผน อันนี้ผมเรียนรู้มาจากใครครับ เรียนรู้มาจากพลเอกรังสี พลเอกรังสีคือใครคือเสนาธิการทหาร ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการวางแผนการรบ ในการรบ ถ้าเกิดคุณรบไปแล้ว กำลังจะพ่ายแพ้นั่นหมายถึงชีวิตนะครับ นักการทหารจึงจำเป็นต้อง มียุทธศาสตร์ และจะต้องปรับเปลี่ยนแผนอย่างรวดเร็ว เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนยังทำแบบเดิม นั่นคือพ่ายแพ้การพ่ายแพ้ไม่ได้แค่พ่ายแพ้ครับแต่มันหมายถึงการสูญเสีย เจเจคราวนี้ขอไม่เห็นด้วยกับคุณมาร์คเรื่องอะไร เรื่องอะไรว่ามา เจเจว่ามา ผมก็อยากดูนะว่าคุณจะเก่งกว่าผมตรงไหน เอาผมอยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ผมคิดไม่เห็นด้วยกับผมตรงไหนครับ ใช่ไหมครับพลเอกรังสีเนี่ยสอนผมเยอะมากผมไม่เคยเป็นนักการตลาดเป็นนักยุทธศาสตร์แต่ผมอยู่ในภาคธุรกิจ นะวันหนึ่งผมมาเรียนรู้ ทำงานกับพลเอกรังสีเนี่ย ท่านสอนผม มึงต้องกล้า มึงต้องกล้าที่จะปรับถ้ามึงเห็นว่า มันจะไม่รอด มึงจะต้องเร็ว มึงจะต้องฝึกคาดการณ์ล่วงหน้า อย่าเดินตามแผนจนบางครั้งลืม ปรับแผน ผมเป็นฝ่ายภาคธุรกิจเนี่ย การทำธุรกิจนะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยผมจะเริ่มเขียนแผน และแผนจะต้องเสร็จ ก่อน ธันวาคม นะครับ เพื่ออะไรครับเพราะว่าเดือนธันวาคมไม่ค่อยมีใครอยากทำงาน ทุกคนห่วงแต่การปิดเป้า ทุกคนไม่มีสมาธิที่จะมานั่งวางแผนทุกคนห่วงตัวเลขทุกคนห่วงโบนัส ทุกคนห่วงค่าคอมมิชชั่น ทุกคนห่วงเที่ยว ฉะนั้น ช่วงที่ทำงานหนักคือช่วงเขียนแผนประมาณเดือนพฤศจิกายนต้องเริ่มเขียนแผนให้เสร็จ พอหลังจากเขียนแผนเสร็จ ทุกคนก็ไปเร่งปิดเป้าเอาโบนัสอะไรกันแล้วแต่แล้วก็วางแผนเดินทางท่องเที่ยว พอเปิดมกราคมมาปั๊บเราก็เอาแผนที่เราเขียนเสร็จตั้งแต่พฤศจิกายนมาใช้ แล้วก็เริ่มทำงานกันต่อนี่คือการทำงานของเอกชน แล้วทุกคนก็ต้องเดินไปตามแผน ทุกคนจะเดินไปตามแผน นะครับ เพราะแผนที่วางไว้เนี่ยถ้าปรับเนี่ยมันกระทบเยอะ เพราะว่าถ้าเราปรับแผนเปลี่ยนแผนบ่อยๆอย่าลืมนะว่าการเขียนแผนธุรกิจเนี่ย มันเป็นแผนใหญ่คือเอาเป้าหมายของบริษัทเป็นหลัก เมื่อได้เกิดแผนมากำหนดเป้าหมายได้ก็จะรู้ตัวเลขจะรู้รายได้จะรู้งบประมาณ แล้วก็จัดสรรงบประมาณไปตามหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผลิตฝ่ายขนส่งฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีฝ่ายบุคคล ฝ่ายการตลาดฝ่ายขาย และทุกคนก็จะมีแผนงานและทุกคนก็ต้องเดินตามแผนอันนี้คือการทำงานภาคเอกชน ผมเป็นผู้บริหารองค์กรใหญ่มา การจะปรับเปลี่ยนอะไรแต่ละอย่างเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันบางอย่าง เพราะเราเน้นการทำงานตามแผน พอปรับแผนบ่อยๆมันกระทบหลายฝ่าย แต่พลเอกรังสีเป็นนายทหาร ในแผนการรบ มันเป็นหน่วยงานเฉพาะหน่วยงานเดียว ใช่ไหมครับถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันต้องรีบปรับแผนครับเพื่อลดการสูญเสียครับ เพื่อเซฟกำลังบำรุงครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเรียนรู้จากพลเอกรังสีนะ แกจะบอกว่ามึงจะต้องประเมินสถานการณ์ทุกวัน แล้วมึงต้องปรับแผนทุกวัน ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยมึงจะปรับอะไรทุกวันนะกูเหนื่อย แต่วันนี้มันเห็นได้ชัดเจนเลยว่า สิ่งที่พลเอกรังสีสอนผมมันถูกต้อง ที่นำยุทธวิธีนี้มาใช้กับพรรคการเมือง เพราะว่าผมไม่ได้บริหารบริษัทนะ ผมกำลังบริหารพรรคการเมือง เรากำลังเจอคู่แข่งตลอดเวลา ภายใต้สถานการณ์นี้ถ้าเราจะเดินตามแผนเดิมตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้ผลเว้ย ต้องรีบปรับแผน แล้วนี่ครับคือสิ่งที่ผมเรียนรู้จากพลเอกรังสี นี่คือการปรับแผนทุกวัน แต่พลเอกรังสี ก็สอนผมว่ามึงอย่าเสียเวลาโต้เถียง เพราะการเถียงกันไม่มีประโยชน์ บางครั้งต้องปล่อยให้เขาทำ พอเขาทำแล้วเขาเห็นแล้วมันเป็นจริงอย่างที่เราพูดเขาจะเชื่อเรา แต่อย่าไปสั่งว่าต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ต้องให้เขาได้ลอง ฉะนั้นพอเขาได้ลอง เขารู้แล้วว่าจริงเขาจะเชื่อเราเอง ใช่ไหมครับวันนี้ นี่ครับ ผมบอกแล้วไงว่ามีกี่คนที่ผมยอมรับนะ คนที่ผมจะยอมรับก็คือต้องเก่งกับผมไงครับ ก็ยอมรับว่าพลเอกรังสีเป็นนักยุทธศาสตร์จริงๆ เอาถ้านักการตลาดอย่างผม เสียเชิงไปหลายรอบนะ คุณเห็นไหมว่าการปรับแผนยุทธศาสตร์ของพลเอกรังสีเนี่ย วันนี้นะ ผมบอกตอนที่พลเอกรังสีมาชวนผมทำพรรคการเมืองเนี่ย ผมไม่เอาหรอกพี่ การเมืองมันสกปรกการเมืองมันโสโครก มันเหมือนบ่อขี้ผมไม่เอา แล้วเราก็ไม่มีเงิน แกก็บอกมึงฟังกูก่อนดิ มึงยังไม่ทันฟังเลย ผมก็ฟัง แกก็พูดมาผมก็ยังไม่เชื่อ แกบอกให้กูได้ออกทีวีครั้งเดียวนะ แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยน ผมก็ เอา ตอบรับแบบเสียไม่ได้ ไม่ได้เต็มใจนะช่วงแรกผมไม่ได้เต็มใจที่จะมาช่วยพี่รังสีสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็ขี้เกียจปฏิเสธ อยากลองดีนักก็ให้ลองก็จะได้เจ็บตัวผมคิดแบบนี้ และหลังจากมาวันนี้คุณเห็นไหมว่า พรรคเศรษฐกิจกลายเป็นพรรคที่ยิ่งใหญ่ โดยใช้เงินที่น้อยมาก ในบรรดาพรรคใหม่ด้วยกันนี่ไม่มีใครสู้พรรคเศรษฐกิจได้เลย หรือแม้กระทั่งพรรคเก่าหลายๆพรรคด้วยครับ ที่ยังเล่นการเมืองแบบน้ำเน่าเดิมๆวันนี้ก็ไม่โตแต่พรรคเศรษฐกิจโตเอาโตเอาเห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้เราต้องกล้าที่จะเรียนรู้อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มตุ่ม แต่ตุ่มของเรานะ จะต้องใส่แต่น้ำดีๆนะไม่ใช่เอาน้ำเน่ามาใส่นะ ตุ่มของผมนะ ไม่ใช่ตุ่มที่น้ำเต็มครับแต่ผมไม่ยอมใครเอาน้ำเน่ามาเติมนั่นเองมีคนด่าผมว่ามึงทำตัวเป็นน้ำเต็มตุ่มไม่ยอมรับความคิดใหม่ๆ นะผมก็บอกว่าความคิดใหม่ๆหรือความคิดควายควาย ทำไมผมจะไม่ชอบเรียนรู้ ผมชอบเรียนรู้ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ผมจะเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าผมครับไม่ใช่เรียนรู้จากควายครับ เพราะผมไม่ได้จะเอาดีทางการไถนา